เฒ่าเฝ้าเรือนเนี่ยเขามีหัวเยอะนะครับอ่ะ นี่ ใส่ การเลี้ยงบอนสีการบำรุงยังไงให้ใบใหญ่ใบสวยแบบนี้อยู่กับเรานานๆเนี่ย สวัสดีครับ FC ทุกคนวันนี้กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะกลับมากับบอนสีใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะแล้วก็วันนี้แอดมินมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาบอกวิธีการบำรุงแบบง่ายๆเลยนะที่จะช่วยในการบำรุงทั้งใบใหม่เนี่ยที่เกิดออกมาแต่ออกมานะครับที่โตแล้วเนี่ยให้เขาใบสีสดใบใหญ่ใบแข็งแรงแหละทำยังไงนะครับผมด้วยการบำรุงง่ายๆถ้าทุกคนรู้สูตรนี้ก็จะร้องอ๋อทันทีแล้วก็พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี้ยสามารถหาได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับจะไม่ได้ใช้เป็นการบำรุงหัวนะครับถ้าเป็นการบำรุงหัวจะเป็น น้ำที่ผมหมักนะครับผมที่ผมจะผสมกับน้ำซาวข้าว น้ำมะขามเปียก ชูรสแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ M100 นะครับเนี่ยจะบำรุงการกัดสีแล้วก็หัวไปในตัวนะครับแต่ว่าสูตรนี้จะใช้เป็นการบำรุงใบให้ใบแข็งแรงนะครับตามมาดูกันเลยว่าผมใช้อะไรนะครับ โคนนี่นะจะสังเกตได้ว่าบอนสีของผมเนี่ยใบใหญ่ใบแข็งแรงนะครับ ดูอย่างอีเหนานะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับการบำรุงวันนี้จะไม่ได้เน้นการบำรุงลงหัวนะครับผมแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องใบไหม้ในอนาคตด้วยนะสำหรับใบใหม่นะครับแต่ใบไหนที่มันไหม้แล้วก็รอให้มันทิ้งใบไปนะครับดูนางไหมสิครับนี่ทุกคน ก็วันนี้นะเรามาจัดการกันเลยว่าผมจะใช้อะไรนะทุกคนเห็นไหมดูในตู้นะครับ นี่เกิดมาแล้วนี่เห็นไหมทุกคนนี่ เราไม่รู้ว่าคือบอนอะไรนะเกิดมาเยอะเลยวันนี้ก็เลยจะบำรุงให้เขาหน่อยนะครับผมตัวที่ผมจะใช้ในการบำรุงวันนี้นะครับก็คือมูลไส้เดือนนะครับใครไม่มีมูลไส้เดือนก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกแทนก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมที่ช่วยให้พืช เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใบแข็งแรงด้วยนะครับป้องกันการใบไหม้ใบอะไรอย่างเงี้ยไปในตัวด้วยนะบอกเลยว่าดีแล้วก็เห็นผลนะใช้คู่นี้นะครับลองดูลองนำไปใช้กับที่สวนของเพื่อนๆทุกคนนะครับรับรองเลยว่าเห็นผลมากๆนะครับแล้วก็ตักพวกมูลไส้เดือนเนี่ยนะครับโรยลงไปแบบนี้ก่อนนะครับพอไม่ต้องเยอะนะครับนี่ นะหลายๆคนอาจจะถามว่าโรยตรงไหนนะครับก็โรยตรงโคนต้นมันไปเลยเนี่ยเห็นไหม มูลพวกนี้ปุ๋ยพวกนี้มันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้เขาเองนะครับเนี่ยเราก็โรยไปนะครับ รับรองเลยว่าบอนสีใบใหญ่ใบแข็งแรงนะครับกระถางแตกใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำนะครับดีต่อใจมากเลยนะทุกคนเนี่ย
โดยเฉพาะผม
ใส่ไปไม่ต้องเยอะใส่พอประมาณนะครับนานๆเราจะไม่บำรุงหัวนะครับเนี่ยอย่างพวกกระถางพวกเนี้ยผมปลูกมาจากหัวนะครับ เพราะว่าอะไร ผมเคยทำคลิปไว้หมดแล้วเนาะ ที่ได้มาจากช่องป้าสู่อินดี้อ่ะทุกคน มันเป็นหัวเลยเขาแค่ยุบใบลงเฉยๆนะครับเนี่ย ผมก็โรยไปแบบนี้ส่วนของตู้อบนะทุกคนผมก็จะใส่ให้ต้นนี้ละกันเนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนี่ยเขามีหัว เยอะนะครับอ่ะนี่ ใส่ลงไปหน่อยนะครับ นี่ เบบีชายชนนิดๆหน่อยๆพอนะครับ เพราะว่าเขายังต้นละอ่อนอยู่นะนี่เห็นไหม เนี่ยเขายังละอ่อนอยู่ทุกคนเนี่ย นะ ใส่ลงไปโอ้โหหงสุวรรณเริ่มโตแล้วนะครับเนี่ย ส่วนเจ้าชายชนก็งามเช่นเคยนะครับนี่ ก็ใส่ให้เขาไปนะครับ นี่ใส่ไปเลยทุกคน ใส่เสร็จทุกกระถางปะเราจะต้องรดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อนะครับรับรองเลยว่าบอนเราพวกเราเนี่ย แข็งแรงใบสวยใบสดใบใหญ่นะครับทุกกระถางชัวร์นะครับ 100% เลยนะ แนะนำทุกคนเอาไปทำตามได้นะอยากได้บอนแบบผมเนี่ยเห็นไหมเลี้ยงไม่ยากเลยเห็นไหมดู หงสุวรรณเก็บน้ำในใบ <laughs> ผมไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงนะทุกคนใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเสร็จแล้วนะเราก็ตามด้วยนะครับบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
หลังจากเราใส่
เนี่ยหาทำเก็บไว้นะวันนี้น้ำผมใช้ต้อง20 ลิตรนะครับเนี่ย ใส่ไปไม่เยอะนะทุกคน คนให้เข้ากันเลยก็นำไปใช้งานได้แล้วนะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีเยอะมากนะทุกคนถ้าใช้บำรุงกับพืชไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือจะเป็นบอนสีเนี่ยบอกเลยว่าบอนเราแข็งแรงแล้วก็โตเร็วมากนะครับใบใหญ่อีกต่างหากด้วยนะก็ไม่ยากนะครับสำหรับการใช้งานเราก็นำมารดราดแบบนี้เลยเนี่ย
ใช้งานมัน
ดูดิโอ้โหเป็นกอเป็นพุ่มเลยนะทุกคนดูดิ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเห็นไหม เราก็แค่ตักรดไปนะครับเนี่ย เอาให้ทั่วๆเลยนะครับ เนี่ยหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วนะเราก็รดไปแบบนี้นะ ใครจะใช้แบบนี้ทุกวันก็ได้นะครับหรือไม่สัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับเนี่ย ได้ผลเหมือนกันนะทุกคน ดูอีเหนาอ่ะโอ้โหใบใหญ่แบบเผลอแป๊บเดียวนะทุกคนหลังจากเขายุบตัวไปนะเนี่ย ใบใหญ่มากเห็นไหม ดูดิเผลอแป๊บเดียวเองนะเนี่ย เหมือนดินจะแห้งนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รองน้ำไว้เลยช่วงนี้ เราก็ต้องให้เขาให้มันทั่วถึงนะ เนี่ย ในตู้อบก็ลดไปนะ ดูดิ โตเร็วมากเลยนะเนี่ยทุกคนแต่ละกระถาง ไม่ธรรมดาจริงๆเลย เห็นปะ ลองดูนะครับลองนำไปใช้กับสวนที่บ้านของ FC ทุกคนนะครับรับรองเลยว่าใครที่บ่นๆว่าเลี้ยงบอนสีไม่ยอมโต ใบไม่แข็งแรงใบไม่ใหญ่นู่นนี่นั่นนะ ลองเอาสูตรที่ผมใช้ทุกครั้งเนี่ย สับเปลี่ยนหมุนเวียนกับปุ๋ยตัวอื่นๆสูตรอื่นๆที่ผมใช้เป็นประจำสม่ำเสมอนะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เรารดไปเลย ดูขนาดชายชลน่ะยังแบบขนาดเนี้ยแล้วดูตัวลูกมันจะขนาดไหนนะครับเนี่ย นี่ FC ทุกคนครับจำได้ไหมกระถางเนี้ยที่ผมเคยถามไปนะว่ามันชื่อบอนสีอะไรตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับชื่อว่าบอนสีร่อนทองนั่นเองนะครับเนี่ย นะถูกผิดยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่ามันละไม้คล้ายคลึงร่อนทองนะครับ นี่ส่วนชายชลใบนี้เริ่มเหลืองแล้วจะทิ้งใบนั่นเองนะอาการแบบเนี้ยคอพับหน้างอคอตกเงี้ยเราก็จัดการเลยนะ เด็ดทิ้งแบบนี้เลยเด็ดออกแบบนี้ นี่ ไม่ต้องเก็บไว้เลยนะทุกคนนี่เด็ดไปเลยแล้วก็โยนทิ้งไปใครมีคำถามอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเสมอเลยเดี๋ยวผมจะมาตอบนะเพราะว่าการเลี้ยงบอนสีการบำรุงยังไงให้ใบใหญ่ใบสวยแบบนี้อยู่กับเรานานๆเนี่ยเทคนิคมีเยอะแยะนะครับในช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนลองนำไปใช้ในการดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ของเรานะนี่เห็นไหมก็จะได้บอนสีสวยๆแบบนี้นะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากทุกคนก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมบ๊ายบาย